สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม Line @7Mscore นะครับช่วงนี้การวิเคราะห์ฟุตบอลก็จะเจอกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับก็เข้าใจว่าเดือนพฤษภาคมนี้หลายๆลีกน่าจะกลับมานะครับอาจจะทำให้เราพอที่จะมีทางเลือกในการวิเคราะห์ฟุตบอลเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่าในยุโรปเนี่ยคงต้องลุ้นกันอีกสักพักหนึ่งนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับ3คู่คืนวันนี้ยังเป็นฟุตบอลลีกของเบลารุสนะครับก็เดินทางมาถึงนัดที่ 7 ของฤดูกาลกันแล้วครับคู่แรกไปที่เวลา 6 โมงเย็นเลยครับ FC มินอันดับ 7 เปิดบ้านเจอกับโซดีโนอันดับ 4 FC มินมีอยู่ 9 แต้มนะครับจากการชนะ 3 แพ้ 3 ครับเกมล่าสุดบุกชนะสลาเวียโมซีมา 3-1 นะครับตัวหลักๆเป็นวารานิสลาฟนาซิบูลินนะครับแล้วก็อาเต็มเลโอนอฟเหมือนเดิมฝั่งของโซดิโนเนี่ยมี 11 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอลูกเบสมา 0-0 ครับมีอังเดรคาชาตูยาดิมิทิยูโซฟกาเบียรามอสเป็นตัวทีเด็ดฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเจอกัน FC มินเปิดบ้านชนะ 2-0 นะครับแล้วถ้าพลิกสถิติดู FC มินเล่นในบ้าน 4 ปีหลังสุดไม่เคยแพ้โซดิโนครับคู่นี้ก่อนเกมเปิดมาใกล้เคียงสูสีนะครับผมมองว่าเชียร์เจ้าถิ่นอย่าง FC มินดีกว่านะครับดูแล้วเล่นในบ้านไม่แพ้ไปอย่างน้อยลุ้นถึงเบียดชนะได้เลยครับ คู่ต่อมาไปที่เวลา 2 ทุ่มตรงนะครับรุกเบรสอันดับ 12 เปิดบ้านเจอกับโกโลดิยาอันดับ 8 รุกเบสมีอยู่ 8 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับเกมล่าสุดบุกเสมอโซดิโนมา 0-0 นะครับมีแนวรับอย่างวิลเลียมครับปากหลังชาวบราซิลนะครับข้างหน้ามีชิดดี้โอซูชุกวูหัวหอกชาวไนจีเรียเป็นตัวที่เด็ดฝั่งของโกโลดิยาเนี่ยมี 9 แต้มจากการชนะ 3 แพ้ 3 นะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับบาเต้บริซอฟมา 0-2 ครับมีเซอร์เกอาคีปอฟกับอังเดโซโลกินเป็นตัวที่เด็ด คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเพราะว่ารุกเบรสนี่เพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาในลีกสูงสุดนะครับก่อนเกมเขายกให้รุกเบรสเจ้าถิ่นเหนือกว่าผมยังมองว่าโกโลดิยานะครับก็เป็นทีมเยือนก็จริงแต่ว่าไม่เสียเปรียบครับดูแล้วมีลุ้นบุกมาแบ่งแต้มได้นะครับซื้อ2มุมครับเชียร์โกโลดิยาจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้นะครับปิดท้ายที่เวลา 4 ทุ่มครับดินาโมมินส์อันดับ 9 เปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงสลูดครับดินาโมมินส์มี 9 แต้มจากการชนะ 3 แพ้ 3 นะครับเกมล่าสุดบุกชนะสโมเลวิชีมา 3-1 ครับมีมาโก้พาฟโลฟสกี้ดานิโลเป็นตัวชูโรงฝั่งสลูดจ่าฝูงมี 13 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับก็เกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเบลชิน่ามา 3-2 ครับมีอาเต็มเซอร์ดิยุกกับอับดุลกาฟาเป็นตัวที่เด็ดสถิติช่วงหลังเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ดินาโมมินส์เหนือกว่าผมก็ยังมองว่า สลูดเนี่ยออกสตาร์ทได้ค่อนข้างดีในฤดูกาลนี้นะครับเล่นมา6เกมแพ้แค่เกมเดียวเหนียวแน่นใช้ได้ครับดูแล้วก็ยังน่าซื้อ2มุมนะครับเชียร์ไปที่สลูดทีมเยือนจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ครับสรุป3ทีมในคืนวันนี้นะครับผมชอบไปที่ FC มินโกโลดิยาและสลูดครับและเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับ LINE แอดของเรา @7Mscore อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ